พี่บัตรคะข้อสอบกพสอบวิชาอะไรบ้างคะ
โอ้โห สอบกพเนี่ยมี สี่ วิชา สาม กลุ่มหลักๆครับน้องดังต่อไปนี้ครับ ได้แก่กลุ่มแรกคือเลขไทยดังต่อไปนี้ ถัดมากลุ่มที่ สอง อันนี้หลายคนตกกันบ่อยคือวิชาภาษาอังกฤษดังต่อไปนี้ ถัดมาที่สามครับน้องคือขาของวิชากฎหมายนะครับมีทั้งหมดอยู่ หก ตัวดังต่อไปนี้
พี่บัตรคะสอบกพสอบยากไหมคะ
โอ้สอบกพเนี่ยเอาจริงๆนะมันเอาแค่ผ่านเกณฑ์เฉยๆแต่ความยากจริงๆคือหลายคนเนี่ยเตรียมตัวไม่ตรงแนว ถ้าใครเตรียมตัวถูกแนวจริงๆเนี่ยสอบผ่านได้เลยภายในรอบเดียวครับ
พี่บัตรคะส่วนใหญ่หลายคนพลาดส่วนไหนมากที่สุดคะ
ส่วนใหญ่พลาดจริงๆเนี่ยมี สาม ประเด็นเลยครับน้องไล่ทีละวิชาคือเลขกับไทย ตัวที่ยากที่สุดจริงๆ และดึงคะแนนน้องลงคือเรื่องเกี่ยวเงื่อนไขสัญลักษณ์ครับ ถัดมาตัวที่ สอง วิชาภาษาอังกฤษหลายคนชอบพลาดการท่องคำศัพท์ครับน้องทางนั้นที่คำศัพท์เนี่ยเป็นแกนหลักเลยนะครับและตัวสุดท้ายตัวที่ สาม น้องหลายคนพลาดเยอะมากๆคือขาของวิชากฎหมายเพราะมันมี หก ตัว แต่ความจริงน้องรู้ไหมว่าน้องอ่านแค่ สี่ ตัวเน้นๆนะยังไงน้องผ่านแน่นอนครับ
พี่บัตรคะช่วยแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยน้อง